อยู่กับสมร ชาแนลมาดูป้ากับพี่เน่งกินข้าวนะคะ
อ้าวกินอยู่หลายคนคือบ่มีสองคน
มื้อนี้ มีเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้พูด มีบ่าวนุ และน้องนุกกี้ด้วยเนี่ยโอ้เป็นตาแซบเนาะ
น้องนิกกี้เลย
เนาะ
นิกกี้นะ
ตุ๊กกี้
ค่ะ
อัน ผู้ใดคอยเห็นในคลิปเห็นป่าจับป่าไหมป่าคือเก่งแท้
หืม
ป่าคือเก่งเดี๋ยวลงไปจับป่าเองได้
อ้าว
เห็นถือแล้วเป็นอย่างก็ได้หลุดมือก็ไปเพิ่งในคลิป
อ้าว
นั่นแสดงว่าบ่เก่งอีหลีนั่น
วันนี้สักพักหนึ่งอ้าวได้มาอีก
คือรุดมือมาสั่น
เอ้า
อ้าว
โทรตามไอ้เปรี้ยวหน่อยลืมเรียกส้มตำลุงให้เรียกอยู่
พันว่าโหได้นั่นเพิ่นนั่ง
เออมันไปไหนอ่ะ
โทรตามเปรี้ยวหน่อย
อยู่โดมมือแหละ
อืม
นายสร้างกินหรอบอก
แล้วนี่
ว่าปากบ่ติ่งเลยนายสร้างก็ได้
บ่ปากบ่ติ่งจังแต่ขับรถไถแต่เช้า
เบิ่งละตนเราเนาะบางเนี่ยเราเฮ็ดจนว่า
พอมา อะไร
ขอบคุณนะครับ
อิ่มไว้
หืม นี่เปล่าอิ่มตัวเนาะ
นี่อีกนะคะ
เออ
เป็นตาแซ่บ
แบบว่า
เห็นแล้วน้ำลายเฮีย
คนบ่เฮ็ดงานให้กินอะไรก็คนเฮ็ดงานในตอนนี้
พอดีเดินมามาหาพี่ปุ๊เคยกิน
เราทำเสร็จแล้วเหรอคะ
ครับ ครับทำละ
อ๋อปูเสร็จละ
รอยาย
ดี
รออีกหนึ่งวัน
ดีใจ ฮะ <laughs> ทำไมรอนาน
รอด
รอ
ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
เอาเมื่อกี้บอกเจ็ดสิบ
เอา
เอ้า
เออ
เอ้าเหลือน้อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาใหม่เอา
ลดลงลด
ให้ให้ชั่วโมงนึงเดินมาก็จะเลยอยู่ประมาณห้า
ใหม่
เลยห้าสิบ
สิบ
เดี๋ยวเดินมาอีกชั่วโมงนึงตกเย็น
ขาดความมั่นใจเลยตรงนี้
เสร็จแล้วปุ๊บปฏิมา
นี่ไงพี่เน่งน้ำอยู่ตรงนี้
นี่นะคะ ไปดู
แค่นั้นน่ะ
จับนะคะนี่ ป้าแตนจัดให้นะ
น้ำ ไปแค่คือว่า
คนย่างกับงามงามนะพี่น้องปลาย่าง
ปลานี้มันสุกแล้วนะมั้งเนี่ยนะ
ตา
ยังไม่ทันสุก
ไม่ตัวนี้
เวลาย่างไร
ปลา
จะบ่กินให้มันพร้อมกันเลย
ฮะ
จะบ่กินพร้อมกันเดียว
กินข้าวโพดโพดตักเส้นใส่ อันนี้บ่
อืม
แล้วเท่ายังบ่กินพร้อมกันมันกินกันถิ่มลงไปให้
บ้า โอ้ยไปสิกินมาสั่นเบิ่งแน่ จังได๋มันสิหย่ำขาด
นี่จังสีบริครับ
เฮ้ยเรามีซองดอกมันเครื่องเลยแหละ
บอก
ต้นเหตุคือน้ำมัน
รถไทยรุ่นเก็บเสียงอ่ะ
รู้แต่ว่าหลุนเก็บเสียง
จักแล้ว
ตุกกี้อร่อยไหมลูก
แต่ปืนก็ยังมีแบบเก็บเสียงให้เนาะ
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวยายกินรอ
ค่ะ
ตอนนี้รู้จักรู้จักทุกคนแล้วนะรู้จักแล้วบอก
อ๋อตอนนี้อ๋อย่าไปแล้วเย้
ฮะ
รู้จักเรารู้จักพวกเราแล้ว
รู้จักทุกคนแล้ว
แต่ก่อนไม่รู้จักเหรอ
คนมาเปรี้ยวเปรี้ยว
เรียกลุงพลนะ
เปรี้ยว
เกิดกับคนละข้าง
ใช่เหรอ
ไม่ด่า
พี่นาย
เพิ่นมาแต่ของเพิ่น
ไหนมามีอะไรให้ป้าแอนดู
ไม่ปานอื่น
เรียกเอาเลยอยากขึ้นมาถ่ายกับลุงพล
ย่างไร
รู้จักพี่จิโกะแล้ว
ปลากับบ่เบิดตัว
รู้จักกันแล้ววันนี้
อืมรู้จักแล้วเขาไปแล้วเขาย่าไปแล้วหูจักไว้แล้ว
วันนี้เป็นญาติกันแล้วฝั่งนี้
ย่ามันจับแล้วเนาะ
อืม พี่พลอยก็ไปแล้ว
ตอนนี้ซุกแล้วยัง
อืม
ถูกแล้วอุ้ยมา ไปเอง
ตัวสุดท้าย
โอ้ย
เอ้ามันเย็นเย็นๆนึงมาเมนบ่อตัวกระจับ
เพราะมันใส่มีดใส่ไม้ขีบมาเลย
จับมือเปล่าเนาะ
ไปกระเป๋าเนาะ
จานปลาเค็งน่ะ
อืม แซ่บเด้อ
อันนี้ทำเผื่อให้น้ำปูนะ
อืมไปอะไรนะ
ดิ่งมา
อ๋อไอ้น้ำปูดำๆนั่นเหรอ
ใช่ค่ะมันก็เลยด
อืม
ในสร้างใหญ่ปิ่งปลา ในสร้างปิ่งสร้างใหญ่ปิ่งปลา
ก็ลงไว้
เนี่ย เอ้ย เบิ้ง
ไปเลย มันจะได้หยุดขี่อ่ะ
ำป้า
แอดมินมากินแล้วลูกแล้ว บางสวยแล้ว
เป็นย่านมันแห้งกับบอก อันนี้คือลงไปย่างเก็บอยู่นี่
แล้วขนาดเห็นมันกินข้าวไทยอ่ะนะ
จังหน่อยหลังมันโผล่นี่น้ำแห้งจังหน่อยย่างคูบไปเลย ไปที่ลง
เออปุ๊มากินข้าวไหม พอแล้ว เออ นั่นแหละไว้นั่นนั่นแหละ เดี๋ยวก็มา ลุงบางยังไม่เสร็จบอ
ยังหัวมันลงแล้วมันน่ะ ตะแคงหัวหรือเปล่า
เขาไปนั่งในร้านตะเล่า
มันก็อยากถ่ายเนาะ
เพิ่นก็อยากพายได้นั่นก็ได้
เมื่อกี้ไปตะโกนในโอ่งทรงอย่างแบดนะ เอาเพลงประจำได้ค่ะทรงยังมา
แมน
นั่งดีๆนะ
แบดยันบอย
ปลาไม่น่าจับปลานั่นน่ะตัวหนึ่งน่ะ
จับปลามาด้วยนะ จับปลามาปิ้งด้วยนะ
ผู้ทางที่ยังเหลือ
ไปดูว่าเขาเจอปลาเขาจะกินไหม
พี่โกล่ะ
กินแล้วค่ะลุง
จับลง
แอดมินน้อยพายเรือ
เลย
อืม
สนุกไหม
แอดมิน
แอดมินสนุกไหม
ปักหนึ่งบอก
เฮ็ดยังน่ะ
ตัดปักใด
เบิดมือเหรอ
เออเขาถอดไปแล้ว
รออยู่นี่นะ
ป้าสมอน
ไปหาปลาก่อน
ปัดปัก
ปลาเลย
แอดมินน้อยไปกับบ่าวนุ
โอ้โหในแพงตาเลย
อืม
ตัวเองปีห้าพันจับ
เอาแผ่
ดิ่งกระเดวกระเดวโยกโยกขึ้นมา
เด้อ
เอาออกเอาออก
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวมาหาปลาพยานปลา
มีหยังมันเนี่ย
เอาออกแล้ว มาหาปลาพยานปลา
บัดเอาเอาไอ้นั่นไพ่น้ำไปหูจะเค็ดเด่นนั่นน่ะ
มาหาปลาพยานปลา
ย่านฟ้าป่ะ โอ้ย
ถูกพายเรือ
พายเรือเฉยเลย
รออยู่นี่เด้อ รออยู่นี่เด้อ
ยามเมื่อเราพี่เช่มาหายกันรอบรอบแรกหายรอบสองมาหายกัน
กลัวทำไม
เวียดนาม
รอบรอบสองอธิบายให้มันเข้าใจเด้
อ๋อ
บอกว่ายังเหลือผ้าเมื่อ ผ่าสะก่อน
อ๋อเขาก็เลยไม่ร้องมีหน้า
อ๋อเหรอ
ไหม นี่คือเด้อ เดี๋ยวไปเอาปลามาฝาก
แอดมินน้อยไปหาปลา
ไปทางไหนเบิดวะ
อยากเดิน
จะลงเรียนน้ำ
เออจะได้ไปแล้วก็เอาขาขาลง
นั่นนั่นนั่นทำท่าถอดรองเท้าแล้ว
เอาลงก็ได้อยู่ยังพาอาบน้ำนอน
อ่าเนี่ยมันปลาเลย
ไม่ต้องให้ลงผิวน้องยังผิวเด็กอยู่
เออลิงก็ล้างหาปลา
กินน้ำกัน
อืม คืออยู่
เออคืออยู่
คืออยู่หนูเอ้ย
เห็นปลามันก็ต้องก็ต้องย่านป่าแล้ว
ไม่ได้ผูกบ่าลืมเจ้ามันคือโดน
ปลาเรื่องต้นรัดต้นน้ำปลอบบ่
ปลาไปใส่เบิดวะ
สาวคอนเสิร์ตบูธมาเลยนำป่าไม่ทัน